รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทตัวนี้จะเป็นเดทผ้าไหมสลาฟนะคะพี่ผ้าเขาจะมีความนะคะอัดร่องนิดๆนะพี่เป็นผ้าร่องนิดๆนะตัวนี้นะคะพี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่บางนะคะพี่และชุดนี้ผ้าไม่ยืดแล้วค่ะงานเป็นคอปกกระดุม3เม็ดตรงนี้นะคะพี่กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดพี่แขนใหญ่ใส่สบายนะคะงานเป็นของสาวอวบเหมาะกับตอนนี้เลยใส่ได้เลยค่ะผ้าไม่สากผ้าไม่คันค่ะพี่ตัวนี้นะคะส่วนกระเป๋านะคะทั้งสองข้างมีให้ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีมากๆค่ะตัวนี้ไหมสลาฟนะคะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า52นิ้วค่ะพี่ความยาว45นิ้วอกตั้งแต่38 40 42 44 46 48 50ไม่เกิน52พี่ใส่ตัวนี้ได้เลยนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่ตัวนี้ก็คือที่หนูบอกใส่สวยค่ะพี่ตัวนี้นะคะขอจัดโปรให้พี่เลย239เท่านั้นเป็นงานจากโรงงานเรานะพี่เอาไปแค่239พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งนะคะพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสตัวนี้ให้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่บอกรหัสและบอกสีค่ะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่บอกว่าสีเขียวนะคะริ้วเขาเป็นสีเขียวลายเขาเป็นแบบนี้นะคะพี่239เท่านั้นค่ะและอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่บอกว่าสีชมพูนะคะตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะลายเขาเป็นแบบนี้นะคะพี่จัดโปรพิเศษให้239เท่านั้นค่ะค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายนะคะพี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทไหมสลับอย่างดีเลยค่ะพี่อกหน้าผ้า52นิ้วความยาว45นิ้วขอจัดโปรให้พี่239เท่านั้นตัวนี้นะคะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่บอกว่าสีชมพูนะพิมพ์ว่าสีชมพูและอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่จัดให้พี่เลย239เท่านั้นจ้ารุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทตัวนี้จะเป็นเดทผ้าไหมสลาฟนะคะพี่ผ้าเขาจะมีความนะคะอัดร่องนิดๆนะพี่เป็นผ้าร่องนิดๆนะตัวนี้นะคะพี่ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่บางนะคะพี่และชุดนี้ผ้าไม่ยืดแล้วค่ะงานเป็นคอปกกระดุม3เม็ดตรงนี้นะคะพี่กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดพี่แขนใหญ่ใส่สบายนะคะงานเป็นของสาวอวบเหมาะกับตอนนี้เลยใส่ได้เลยค่ะผ้าไม่สากผ้าไม่คันค่ะพี่ตัวนี้นะคะส่วนกระเป๋านะคะทั้งสองข้างมีให้ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีมากๆค่ะตัวนี้ไหมสลาฟนะคะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า52นิ้วค่ะพี่ความยาว45นิ้วอกตั้งแต่38 40 42 44 46 48 50ไม่เกิน52พี่ใส่ตัวนี้ได้เลยนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่ตัวนี้ก็คือที่หนูบอกใส่สวยค่ะพี่ตัวนี้นะคะขอจัดโปรให้พี่เลย239เท่านั้นเป็นงานจากโรงงานเรานะพี่เอาไปแค่ 239 พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งนะคะ พิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสตัวนี้ให้ด้วยนะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่บอกรหัสและบอกสีค่ะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้ พี่บอกว่าสีเขียวนะคะริ้วเขาเป็นสีเขียวลายเขาเป็นแบบนี้นะคะ พี่239เท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่บอกว่าสีชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะ ลายเขาเป็นแบบนี้นะคะ พี่จัดโปรพิเศษให้239เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายนะคะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทไหมสลับอย่างดีเลยค่ะ พี่อกหน้าผ้า 52 นิ้ว ความยาว 45 นิ้ว ขอจัดโปรให้พี่ 239 เท่านั้น ตัวนี้นะคะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่บอกว่าสีชมพูนะ พิมพ์ว่าสีชมพูและอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่จัดให้พี่เลย 239 เท่านั้นจ้า